โอ้ ตรงไหน หนึ่งลูก นี่
พูดพี่น้องพูด
มดบ่เหมือนปันได
พูดพี่น้องพูดเขา
อืม
ธนาโคกมะ มาอีกแล้วได้ไม่ได้ยากได้ลูกหลานมาแล้วได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาหาเห็ดนะคะ ป่าเดิม
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิม
เพิ่มเติมคือแห้งมาก
แห้งมาก เม็ดแรกแหกมัน
เพิ่มเติมคือแห้งมากขึ้นกว่าเก่า นึกว่าฝนจะตกพี่น้อง
เขาบอกว่าฝนตกไป
อืม
มาเลย
คือเขาตัวมาพี่น้องไปทางใดก็ได้ โคตรครับ
เจอแล้ว นะคะ อืม คาโลโล นี่ เราก็ได้น้อยหนึ่งเมื่อกี้ แห้งเอา
เห็นแล้วเหรอ
อืม โอ้แห้งเอา
พระเจ้าก็ขึ้นมาหาเรื่อยๆแหละตามเบิ่ง เออพระเจ้ากะลิงอะไร ตรงเม็ดยาย
สองเม็ด
ง่ายบอกใช่บอก
หนังใหญ่อยู่
อืม
หาเห็ด ไม่ได้ง่ายนะคะ เพื่อจะเจอแต่ละดอก บางคนก็สิเชื่อ วิดีโอ แต่จะบอกว่าไป
เอาเบิดละบ้า ได้พวกแกงแล้วบ่ ไม่ได้ นี่ล่ะปลากุงนี่นะนี่นี่นี่ส่งนี่นี่ มันไก่เขาที่ย่างมาหอด มันก็กุ้งมันบ่ เออที่เขาไปเก็บเห็ดอยู่ส่ง
วันนี้ไม่มีมือกล้องนะคะ ถ่ายทำเอง ไปโรงเรียนแล้ว มันก็อยากง่ายอยู่
มาหาได้เต้ลูก
<laughs> มีเห็ดให้หาก็พอ
ข้าวมันเป็นราคาเดี๋ยวข้าวโลละห้าบาทไม่พอ มาได้ไหม
เอาคาดเด้อรอบหน้าเด้อ
นี่มาอะไรในแรกเบื่ออยากออกเตือน หืม นี่มาอะไรในแรกเบื่ออยากออกเตือน ขนมนี่ก็ ตอนไอ้ที่นะเอ้ยเฮียนกันนะ
เอ้ยออน
อืม
แตกซ้ำ แห้งหน่อยอยู่
ได้จักดอก
สี่ห้าดอก
มาแตก
ดินมัน
ค่อยได้ไปอยู่หันมากินนี่
ตาเกือแท้
โอ้บักใหญ่
อืม
โอ้
อย่าเบ้าตาเซอร์เด้อ
เอาเลย
เจอไม้ฟาดเด้อ
อันนี้เดี๋ยวว่าแม่มันเดี๋ยวว่า
อืม
หัว
อุปกรณ์แต่ละคน
บาละบาตา
ตากือ
เหมือนบักใหญ่
บ่ยอมรับเด้
หนึ่งลูก วันนี้จะห่างหน่อยนะคะ ครึ่งชั่วโมงได้หน่วยหนึ่ง
มันยังแดงเกินไปนะ
ประมาณนั้น ที่เดิม หนึ่งเม็ดเล็กๆ เห็ดเพาะฝ้ายเนี่ย เห็ดเพาะฝ้าย ลูกเล็กๆ
หมอ <laughs> เบิ่งของล่างคือไข่งูนี่
โอ้ ตรงไหน เจ้าเห็นบ่
อืม ค่อยขุดซื่อๆนี่
ควัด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 
แน่นอน
คอยละควัดซื่อๆนี่
ควัดควัดควัด
จ้างไปแน่นะ บ่วงวิเศษบ่วงวิเศษจงบอกข้ามา
อุปกรณ์ใหม่แล้ววะมันนี่
ไม่
เหยียบอ่อง
พอปวดหลังปวดเอวถ้าผ้าห้องเลย
เฮาเบิ่งแล้วเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็สิใส่อุปกรณ์ใหม่คือกันแหละ
ผ้าห้องฟ้าเรื่องนี้ติดทิ่มไปทางใดเลยเด้อ
พรวนดิน ไหน อืมกระซ่ามันเนาะ
อืม มันฝ่อละก็จะถม
อันเดี๋ยวเอาไหมฮะ
เออ ก็จะถมมันอืม
นี่ เอาได้อยู่
อืม
เนาะ
อืม
สุดแต่มันจะเกิด เจ้าหากบหรือหัน หาเห็ดเจ้าเว่าดู
เพื่อได้ของแถม
อืม
แรกๆเจ้าเห็นเป็นหน่วยอยู่บ่หรือว่าเจ้าคั่ว
บ่ค่อยขุดแบบนี้
วัด ซื่อๆนี่
เออมันเห็นมันก็เห็นมันง่ายอะมันอยู่ในขี้ดิน
นี่
เล็กๆนะอย่าลาด เดี๋ยวก็จะสิว่าเอาไว้ให้มันใหญ่ไปได้เนาะ
มันซูนแล้วก็เลยจำเป็นต้องเอามันก็ไม่โต
อืม ถ้าไม่เอามันจะแห้ง
ใช่
ต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ
สิว่าว่าน้อยก็ยังเอา
อืมจะว่าว่าน้อยก็ยังเอาเพราะว่าเราควักขึ้นมาแล้วมันโดนอากาศข้างนอกแล้วมันจะไม่โตนะคะ
โดนแล้ว จะเหี่ยว
มันจะเหี่ยว
นี่ลูกโตโต
ควัดควัดควัด มันน่าจะแตกพะงุพะงะเนาะ มันจึงได้เห็นนะนะ เออ รู้ฟังขี้ควายปะ
ล่าสุด บีบเอา
อืม
ใช่อันนี้เขาหาเห็ดแบบนี้เนาะ
ก็คืออยู่ผู้เดียว
จัก
อาด ออนซ้อนเม็ดเหงื่อเจ้าของเด้ <laughs>
จะเบิ่งเราฮะกระตาเราฮะ
ปอ
เออเจ้าอะไรพาแต่ค่อยย่าง เออจะพากันย่างยังไง
พ่อเบิ่งค่ะ
ละอายอะไรพาแต่ย่าง
แล้วคั่วเอาเคี่ยเอาเจ้าของเลยย่างว่าซั่น
ชมเล่าอยากมาอีลีน่ะเบิ่งเราฮะจะได้กินเจ้า
โอ้ยชีวิตเนาะ
ส่วนพ่อเรานอนบ่หลับ
ใจรักเด้
โอ้ไว้นะ มีแต่เม็ดซ้ำ
อืมอืม อืมอืมแค่นี้นะเนาะอันนี้ยังไงที่จะมา สัญญากับของนะจ๊ะ
ยางตายออกจากเป็นยัง
มันบ่มีอย่างกระตุ้นเนาะนะอายเนาะ
อืมนี่เนี่ยเป็นราวนี่
นี่แหละ ลาวตีนควายตีนงัว สุเฒ่าเจ้าเนี่ย
ระวังเหงื่อแตกเจอไหมคะ
เจอค่ะ
ไหนเอ่ย สลี่เนาะปาด
เฮ้ย
เอาคือว่าพากันเอาเมื่อกี้เนี่ย
ไหน
<laughs> พวกเขา
ใครอยากได้
โอ้โห ลูกที่สี่ สนิทแน่เนาะอาเปะเขาจะเออไปเห็ดเพาะ ใช่ อือหือมันอยู่แบบนี้นี่เองเนาะ สามแม่ลูก
ใช่แล้วเนาะ
เออ
ย่างไปย่างมากกับเพนอีก
ดีๆนะ
อืม
คิดไทยง่ายบ่พอได้บี้กับเจ้าอีก พอได้หัว
ตุ๊กจะไม่แม่งซ่อนนะ
ไข่จักรจันทร์ หล่นมาจากไหน
พูดเลย
อืม
พูดไปน้ำร่องเลย
นี่อีกอะไร
หอย มันนิดหน่อยที่ดินเขี่ยไปฮะ
อืม เอามาป่า ตอนไหนแล้ว เอาเลย
พูดพี่น้องพูด
หมดบ่เหมือนปานใด
พูดพี่น้องพูด
อืม โอ้ สวย
เจ้าของเห็นแล้วหน่วยเดียวเขารู้ อืม
ขุดก่อนนะ
ๆอืม ตอนนี้เรามาป่าที่สองแล้ว เจอดอกแรกอะแหกมา มาด้วยควันเลย บัดเจ้าของเห็นแต่ละดอก ฮะ หน่วยเดียว ที่สอง หน่วยที่สาม